เสียงปรบมือให้กับการแสดงจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ค่ะ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัย ว่าได้จะบาน ฟังเสียงบรรเลง กับเพลงประสานจากทิพย์วิมาน และผ่านกล่อมใจ ไกลยามมาแสงทองส่ง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรืองดวงใจ ลมโบกโบยมา ใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังใจประสานเสียงกัน ดอกมาลีวัน อวนกลิ่นและคนมนตรา โอนายามนี้เพลินดอกนะ แสงทองนวลของนภา แสงเกินอุราสำราญ หมู่มวลนกบินโผกมาแต่ดังนอน เขาเชยชิดชมลืมชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวาน สอดสานจากใจ ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัย ว่าได้จะบาน ฟังเสียงบรรเลง กับเพลงประสาน จากทิพย์วิมาน และผ่านของใจ ไกลยามมาแสงทอง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรืองดำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังใจประสานเส ยงกัน ดอกมะลิวัลย์ หวนกลิ่นและคนมนตา โอในยามนี้เพลินดอกนา แสงทองนวลผ่องนภา แสนชื่นอุราสำราญ มวลเป็นทองเป็นทองมาแต่รังนอน ผู้ชายชิดช้า ลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงคำขาน สอดคล้องกังวาน สำคัญจับใจ
โลก ว่าเรามีโชคที่แสนเลิศล้น ได้อยู่ใต้ร่มโพธิ์มหามงคล องค์ภูมิพล องค์พระพ่อไทย องค์เกล้า ไทยของไทยทั่วหน้า พระทรงเมตตาชี้ทางเดินให้ รู้คุณค่าชีวิต รู้กินรู้ใช้ ทรงแนะนำให้เดินทางสายกลาง เศรษฐกิจอย่างพอเพียงพระพ่อทรงสอน ประชากรยึดถืออย่างกว้างขวาง เดินตามรอยพระยุคลบาท แล้วชา ว่าง เป็นหนทางช่วยไทยพ้น จน เอกบรมราชัน พระมิ่งขวัญชาติปวงไทยแคล้วคลาดทุกแห่งทุกหน มหาราชภัทรา พระภูมิพล ปวงชนน้อมเกล้าถวายพระพร เศรษฐกิจอย่างพอเพียงพระพ่อทรงสอน ประชากรยึดถืออย่างกว้างขวาง เดินตามรอยพระยุคลบาทแล้วทางสว่าง เป็นหนทางช่วยไทยพ้น จน เอกบรมราชัน พระมิ่งขวัญชาติปวงไทยแคล้วคลาดทุกแห่งทุกหน มหาราชภัทรา พระภูมิพล ปวงชนน้อมเกล้าถวายพระพร ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ปรบมือดังๆครับจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์นะครับกับชื่อชุดการแสดงพระมิ่งขวัญชาตินะครับ
โอ้โห สวยงามมากๆนะคะ และตอนนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่ ท่านผู้ชมรอคอย แฟนคลับรอคอยนะคะ ถ่ายภาพนั่นเองค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะน้องๆ นักแสดงทั้งหมดนะคะ 64 คนนะคะ จะมีทั้งนักร้องแล้วก็นางรำรวมถึงนะคะน้องๆที่บรรเลงดนตรีด้วยนะ 64 ชีวิต 64 คนนะคะ จากเซนต์โยเซฟนครสวรรค์สำหรับนักร้องของเรานะคะ เด็กหญิงการมณีคุ้มนวลเรียนชั้นป .5 นะคะ เด็กชาย ณัชนนท์ดีฉนวนนักเรียนชั้นป .6 นะคะซึ่งน้องณัชนนท์นะคะดีกรีระดับประเทศเลยทีเดียวผ่านการประกวดระดับประเทศมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับก็เป็นความหนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวปากน้ำโพนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะส่วนนางรำนะคะนักเรียนชั้นป .2 ถึงป .5 และในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญดร.วารีสนเจริญนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์นะคะร่วมถ่ายภาพกับน้องๆนักแสดงด้วยค่ะและที่สำคัญค่ะคุณเปรมขาสำหรับ ผู้ที่เป็นผู้อำนวยการแสดงในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่านด็อกเตอร์เองนะคะที่เป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ด้วยรวมไปถึงคณะเซอร์ผู้บริหารนะคะคณะครูผู้ปกครองนะคะทุกท่านนะคะที่ได้ร่วม
ครับ